วันนี้น้องยาโยจะมาแนะนำนี่ค่ะ เครื่องตัดต่อสายไฟเบอร์หรือว่า Fusion Splice ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องยาโยนะคะ กับรายการ Recommend by ที แอนด์ เอ็ม ค่ะ โดยเจ้าเครื่อง Fusion Splice ที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ เป็นยี่ห้อ FiberFox รุ่น Mini ห้า ซี Plus ค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์นะคะจากประเทศเกาหลีค่ะ ซึ่งตัว Fusion Splice Mini ห้า ซี Plus ตัวนี้นะคะ ทางเราบริษัท ที แอนด์ เอ็ม ที่เป็นผู้จัดจำหน่ายนะคะ ได้นำเข้ามาในประเทศไทยรุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะคราวนี้เรามาลองดูกันนะคะว่าเจ้า Fusion Splice รุ่น Mini ห้า ซี Plus ตัวนี้ทำอะไรกันได้บ้างค่ะ อันดับแรกเครื่อง Fusion Splice Mini ห้า ซี Plus นั้น รองรับการทำงานแบบ auto และกึ่ง auto รวมทั้งสามารถใช้งานสายไฟเบอร์แบบ Single Mode และ Multi Mode โดยลูกค้าสามารถเลือกการทำงานได้ด้วยตัวเองค่ะ พร้อมทั้งรองรับการใช้งานภาษาไทยด้วยนะคะ คราวนี้เรามาพูดถึงสเปคของเครื่อง Fusion Splice Mini ห้า ซี Plus นี้กันบ้างค่ะ โดยเจ้าเครื่อง Fusion Splice Mini ห้า ซี Plus นั้น จะมีขนาดหน้าจอ สี่จุดสาม นิ้ว รองรับระบบทัชสกรีน สามารถใช้งานได้นานถึง สองร้อยห้าสิบ ครั้ง ต่อแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อนกันเลยทีเดียวค่ะ มีความเร็วในการเชื่อมต่ออยู่ที่ หก วินาที และใช้เวลาในการอบที่ สิบ วินาที ถือว่าเร็วมากๆเลยใช่ไหมคะ ตัวเครื่องยังรองรับการใช้งานสาย Drop Wire Round Type สามจุดห้า ด้วยค่ะ แอบกระซิบนิดนึงนะคะว่า ที โอ ที เขาก็ใช้สายนี้ค่ะ แถมเรายังมีบริการหลังการขายตรวจเช็ค ซ่อมอบรมในประเทศไทยด้วยนะคะ คนลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อทางบริษัท ที แอนด์ เอ็ม ได้เลยค่ะ ที่เบอร์นี้นะคะ สำหรับวันนี้ยายโอต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ มาพบกันใหม่ในการรีวิวสินค้าในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ